สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมนะบลูวันนี้เรามาไลฟ์ครั้งเอ่อมา คลิปวิดีโอ เนื้อเรื่องที่สองกันนะครับผมเราจะไปต่อจากเนื้อเรื่องครั้งที่แล้วเนาะ โอเคไป let's go ไปกันต่อเลย ฮิเมโกะร่างแยก
目が覚めたのね。
เธอฟื้นแล้วเหรอ
美月ちゃんたちには
พอดีว่าฉันให้เจ้ามาร์และคนอื่นๆไปคอยสอดส่องดูแลอยู่แถวๆรถไฟน่ะ
列車に残って辺りを見張ってもらってるの。そろそろ
นี่ก็ใกล้ได้เวลาแล้ว
私が待っている人が来る時間のはずよ。
คนที่ฉัน <coughs> รออยู่คงใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ
私が離れてまだ数ヶ月でしょ。
ฉันว่าฉันไปไม่กี่เดือนเองนะอืม
え、どうしたら宇宙ステーションがこうなるかしら。
สถานีอวกาศกลายเป็นโรงงานเอ่อโรงทานไปแล้วเหรอเนี่ย กลับมาแล้วเหรอ
戻ったのね、ヘルタ。
เฮต้า
この人こそ
ท่านนี้ก็คือเจ้าของสถานีอวกาศตัวเล็กเสียงจริงเลยเฮต้าลำดับที่แปดสิบสามแห่งสมาคมอัจฉริยะ
宇宙ステーションの真の主人、天才クラブ会員番号はちじゅうさんばんのヘルタよ。
なんで天才クラブのことを言うの？
ถ้าแนะนำตัวฉันก็ช่วยแนะนำให้มันดีๆหน่อยสิพูดถึงสมาคมอะไรนั่นทำไมอ่ะ
紹介するならちゃんとして。私の非凡な偉業の数々は
ฉันมีความสำเร็จตั้งเยอะตั้งแยะ
どれもはちじゅうさんより聞こえはいいでしょ。
มีอันไหนที่ไม่น่าฟังเท่าลำดับที่แปดสิบสามเหรอ เอ่อเธอ อ่าฮะฮะ เอ่อเธอเธอเป็นหุ่นยนต์เหรอ
あなたが見ているのは
สิ่งที่เธอเห็นคือหุ่นเชิดที่ฉันสร้างขึ้น
私が作ったロボット。
ฉันก็คุมให้มาคุยกับเธอนะ
この子を操作してあなたたちと会話してるの。
อ๋อ
今の性格は
ตอนนี้สเตลลารอน
このお子ちゃまってわけ。
ก็คือเจ้าตัวแสบคนนี้เหรอ
ふーん。
อืม
じゃあ
เห็นที
しっかり観察しないとね。
ฉันคงต้องคอยจับตาดูให้ดีแล้วล่ะสิ
ふんふん。
อืม
まさに神業ね。
เยี่ยมไปเลยนะ ฉันสร้างสถานีอวกาศทั้งสถานีเพื่อกักเก็บสเตลลารอนที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานและทำให้ดาวสีครามรอดจากภัยพิบัติ
私が宇宙ステーションを作ったのは、この覚醒していない性格を拘束して、ブルーを災いから守るためだったのに。どこの誰か知らないけど、
แต่กลับมีใครบางคนทำให้มันกลับไปเป็นแบบเดิมโดยการใช้ร่างเจ้าตัวแสบนี่
まさかこんなお子ちゃまの体で拘束を成功させるなんて。
อืมทำได้ยังไงกันนะ
一体どうやったの？
それに
อีกอย่าง
性格は彼女の体内で
สเตลลารอนที่อยู่ในร่างของหิวจังก็ไม่ได้ไหวติงเลยนะ
とても安定しているわ。
そうね。
ฉันก็ว่างั้นน่ะ
このお子ちゃまの体質、
ร่างกายของเจ้าเด็กคนน้อยคนนี้แปลกประหลาดจริงๆ
本当に興味深い。
พวกเธอจำเป็นต้องคุยเรื่องนี้ต่อหน้าฉันด้วยเหรอเนี่ย
別に言ってもいいよ。
เธอจะออกไปก็ได้นะ
私は、
พอดีว่าฉันกำลังปรึกษาอยู่เอ่อเธอชื่ออะไรนะ
なんだっけ？姫子
ฮิเมโกะใช่ไหม
と、科学について議論する。
ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์
科学は客観的なものであり、
ซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นตั้งแต่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง
忌避すべきものは何もない。
ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร ตั้งอยู่บนพื้นฐาน โอเค
あなたの立場なら、
แต่จากสถานการณ์น่ากังวลของเธอแล้ว
この場で聞いていた方がいいとは思うけど、
ฉันว่ามันก็ดีนะถ้าเธออยู่ฟังด้วยอ่ะ
何しろ、私はあなたに関係するいろいろな計画を立ててるから。
อันที่จริง ฉันวางแผนในการใหญ่เกี่ยวข้องไว้กับเธอด้วย เอ่อ
というわけで姫子。
เกี่ยวข้องกับเธอไว้ จะว่าไปแล้วฮิเมโกะคือว่า
彼女を研究してもいい？
ฉันสามารถทำวิจัยกับเขาได้ไหมอะ
それは私が決めることじゃないわ。
เรื่องนั้นฉันตัดสินใจไม่ได้หรอก
彼女に直接聞いてちょうだい。
เธอถามหิวจังเองดีกว่านะ เอ่อ เอ่อ ราคาเท่าไหร่ล่ะ
お子ちゃま、
เจ้าตัวแสบนี่หัวการค้าดีแฮะ
金銭感覚がしっかりしてるね。
ถูกใจฉันละสิ
結構気に入った。
あまり
เลิกแกล้งเขาได้แล้วน่า
いじめないでちょうだい。
今は興味があるから
ตอนนี้ฉันมี
何でもやろうと思える。
อ่า passion มาก อะไรๆฉันก็ยอมหมดแหละเจ้าหนู
体内に性格があるなんて面白い。
นี่มีสเตลลอนอยู่ในร่างกายเชียวนะ
感謝して。私が手伝ってあげる。
น่าสนใจสุดๆไปเลย
これはスターピースカンパニーの財力をもってしても
ต้องขอบคุณ ที่ฉันออกโรงช่วยเธอนะ
受けられなかったサービスだよ。
นี่เป็น บริการขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวที่ อ่า ที่ต่อให้มีเงินก็ซื้อไม่ได้หรอก
わかったかしら？
เข้าใจแล้วใช่ไหมหิวจัง
つまり
เฮต้าอยากให้เธออยู่สถานีอวกาศของเขาน่ะ
ヘルタはあんたに宇宙ステーションに残ってほしいみたいよ。
いや、
อ๋อ ไม่ต้องซีเรียสนะ
厳密に言うと
ขอแค่ไม่กี่วันหรอก
しばらくの間だけかな。
พอทำวิจัยเสร็จแล้ว
研究が終わった時、
อ่า หรือไม่ก็ทำครึ่งหนึ่งแล้ว
あるいは途中で興味がなくなった時は、
ฉันก็อาจจะหมด passion ไปเองแหละพอถึงตอนนั้นเจ้าตัวแสบก็ไปจากที่นี่ก็ได้นะ
お子ちゃまには出て行ってもらう。
その後は？
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
その後？
หลังจากนั้นมันเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
それ、私に関係ある？
は
เอ้ย หิวจัง
あ、あんたにはもう一つ選択肢がある。
เธอยังมีทางเลือกอีกทางนะ X
今、
อ่า Astral Express เทียบท่าอยู่ที่ชานชาลา
ホームに星球列車が止まっていることは知ってるでしょ？
ถ้าเธอต้องการก็ไปกับพวกเราได้นะ
もしあんたが望むなら、私たちと一緒に行くこともできるわ。列車と正確には。
รถไฟกับสเตลลอนได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว สิ่งนึงสิ่งที่เธอกังวลใจอยู่เป็นคำตอบที่เรากำลังค้นหาอยู่เหมือนกัน อีกอย่าง
いつでもここに戻ってきて、
เราจะกลับมาให้เฮต้าทำวิจัยเมื่อไหร่ก็ได้
ヘルタに研究させることもできる。
ยังไงซะ
彼女は今、興味津々よ。
ตอนนี้เธอก็มี passion อยู่เต็มเปี่ยมนี่นะ
悪くないね。それなら多少は新鮮さを保てる。
ก็ดีนะ อีกนานแหละกว่าฉันจะเบื่อ
それにお子ちゃまが必要ないときは、
อีกอย่างฉันจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเจ้าตัวแสบนี่ด้วย
私が後のことを考える必要もない。
ฉันจะพิจารณาคำชักชวนของฮิเมโกะละกัน
うん。
ใช่แล้วล่ะ
よく考えるといいよ。
เธอลองคิดให้ดูดีๆก่อนละกันนะ
列車に乗るなら
แล้วถ้าไปแล้วก็อย่าลืมมาหากันบ่อยๆล่ะ
定期的に戻ってきてね。事前にアスターかアーランを探して
อ่าถ้าจะนัดล่วงหน้าก็แค่ไปหาแอสตาหรืออารันก็ได้
アポイントを取ってくれれば、研究のための時間を空けておくから。
ฉันจะหาเวลามาวิจัยเธอเอง
そう焦らないで、ヘルタ。
ไม่รีบหรอกเฮต้า
アスターは
ยังไงแอสตาก็อยู่ใน
主制御部分にいる。
Master Control Zone
彼女には
ลองให้หิวจังไปปรึกษากับแอสตาก่อนสิ
アスターとも話をしてもらって、ちゃんと考える時間をあげましょう。
จะได้ คิดดีๆอีกที
私はホームで待ってるわ。
ฉันจะรออยู่ที่ชานชาลานะ
まだやりたいことがあるだろうし、
หิวจัง <coughs> ถ้าเธอยังมีเรื่อง
会いたい人もいるでしょ。
ที่ต้องทำหรือยังมีคนที่อยากจะเจออยู่
焦らなくていいからね。
ก็ไม่ต้องรีบล่ะ
決まったら
ตัดสินใจได้แล้วก็ค่อยมาหาฉันละกัน
私を探しに来てちょうだい。
โอเค เราไปเดินเล่นกันดีกว่า อ้าว ได้รับข้อความนะครับ อ่า เฮ้ย หิวจัง ฉันเฮต้าเองนะ พอดีว่ามีเรื่องดีๆเลยอยากจะบอกเธอน่ะ รีบมาที่ห้องทำงานของฉันเร็วเข้า เออ แต่ แต่เธออยู่ข้างๆฉันเองนะ <laughs> แชทกันระยะขับเผาขน อ่ะ ตอนนี้ตอบโต้อัตโนมัติ โอเค สวัสดี ขณะนี้ฉันยังไม่ว่างและสามารถติดต่อกลับภายหลัง เอ้า เอ้า อะไร งงเลย เมนูจัดทีมปะ เราไปจัดทีมกันดีกว่า โอเคครับผม <coughs> เรื่องจัดทีมเหมือนผมจะดูมาระดับหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าตัวที่เราควรจะได้ใช้ในตอนแรกเราจะใช้ตัวนี้ อ่ะฮะ เซอร์วัล เซอร์วัล เพราะว่ารู้สึกว่า เซอร์วัล เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีหมู่ด้วยแล้วก็ตีไฟฟ้าด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราทีมอย่างนี้ไปก่อนเนาะ อ่า โอเค แล้วก็เรื่องของเนี่ย <coughs> เรื่องของเรายังไม่ได้รู้มากมายอะไร เพราะงั้นเราจะใส่ light cone ไปก่อน อ่ะ ผมใส่อันนี้ไปแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าอันไหนดีนะ ใส่นี้ไปก่อน ไป โอเค เราใส่ light cone หมดแล้ว เรื่องอัพไอ้นี่ก็เดี๋ยวคงต้องค่อยๆอัพกันต่อไป เปิดใช้งาน อัพเปิดใช้งาน ยังอัพไม่ได้ โอเค ไป เราไปกันต่อดีกว่า อ่า เฮต้า เมื่อกี้นี้พูดอะไรอ่ะ <laughs> ฉันชักจะสนใจเธอแล้วสิ มีอะไรก็ถาม ก็ว่ามาเลย อ่า ฉันอยากถามว่า มีอะไรพูดก็พูดมาได้เลย อ่า เธอมีหุ่นเชิด มีหุ่นเชิดกี่ตัวกันแน่ มีแบบประจำ สองร้อยสี่สิบเก้า ตัว และมีแบบสำรองอีก สามสิบสอง ตัว ฉันขี้เกียจควบคุมเส้นทางเดินของพวกมันน่ะ อ่า เธอเก็บสะสมอะไรไว้ในสถานีบ้างอะ ก็มีพวกวัตถุหายากที่น่าสนใจ แล้วก็พวกคนที่น่าเบื่อน่ะ เอ่อ เธอมีวัตถุหายากเยอะแยะเลย ขอฉันสักอันได้ไหม เธอจะขอร้องให้นักโทษที่ถูกขังตลอดชีวิตแบ่งเวลาที่ถูกขังมาให้สัก สองสาม ปีไหมล่ะ หึ ถ้าใช่แล้วก็ ก็ถือว่าเธอเป็นคนที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่ก็ถือว่าเธอฉลาดมาก <laughs> โอเค เปรียบเทียบได้แบบ โอเค ไม่เอาก็ได้ สถานีอวกาศแห่งนี้ทำงานยังไงเหรอ องค์กรยินดีที่จะลงทุนอยู่แล้ว ซึ่งฉันก็แค่พยักหน้าง่ายๆ เท่านั้นเลย ส่วนรายละเอียดอื่นก็ต้องถามแอสตาแล้วล่ะ อ่า ฉันไม่มีอะไรถามละ อืม ตามสบาย เราเดินเนื้อเรื่องไปเลยดีกว่า ไป <coughs> มา เฮต้า
ああ、やっと来た。
อ๋อในที่สุดเธอก็มาแล้วสินะ เธอมาได้ไงเนี่ย
最初から動いてないからよ。
ฉันไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยนะ
あなたが見ているこの体は
ร่างกายเธอที่เธอเห็นก็เป็นหุ่นเชิดควบคุมได้จากระยะไกลที่ฉันสร้างขึ้น
宇宙ステーションにたくさんあるリモートで動作する人形なの。
และในอวกาศก็ยังมีอีกเต็มไปหมดเลย
私を必要とする場所がある場合に
ที่ไหนที่จำเป็นต้องใช้ฉันก็ย้ายหุ่นเชิดไปที่นั่นน่ะ
そこに意識を移しているわ。無駄話は終わり。
ไม่อ้อมค้อมแล้วดีกว่า
私と数人の同僚とで
เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน หิวจังพอดีว่าฉัน
大きなプロジェクトに取り組んでいるの。
กับเพื่อนอีกสองสามคนกำลังทำโครงการใหญ่อยู่
成功すれば数千琥珀期にわたり
ถ้าทำสำเร็จมันก็สามารถแก้ไขปัญหาที่คอยรบกวนพวกมัน
私たちを悩ませてきた究極の問題、
พวกเราอยู่มานาน
アイオーンの神秘を解決することができる。
นับพันยุคอัมพัน อ่า นับพันยุคอัมพันได้ในคราวเดียวเลยล่ะ ซึ่งนั่นก็คือความลับแห่งเทพดารา
アイオーン、
เทพดารา
考えてみて。
ลองคิดดูสิว่าน่าอัศจรรย์แค่ไหนเทพดาราบางตนก็เคยเป็นแค่หุ่นเอ่อเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา
あまりにも不思議な存在でしょ。中には私やあなたのように普通の人類だったアイオーンもいるわよ。
เหมือนกับเธอกับฉันนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้รับพลังเหนือจินตนาการเกินกว่าที่เราจะนึกถึงได้
なのに何かしらの方法で想像を超える力を手にした。
พวกเขาทั้งลึกลับ
神々たちは謎めいていて、
ทรงพลัง
強大で
เงียบขรึม และยังดูน่ากลัวอีกด้วย
静寂で恐ろしい。
ส่วนเรื่องปริศนาที่เกี่ยวกับพวกเขา
アイオーンの謎は
ก็ขอให้ใช้
一言では語り尽くせないの。
คำพูดแค่สองสามคำก็คงไม่ให้ ไม่ เอ่อ ไม่เข้าใจหรอก
アイオーンはどうして、
พวกเขาเกิดมาได้ยังไงพวกเขาเกิดมาทำไม
どうやって生まれたか、何のために生まれたか。
พวกเขาเกิดมาเพื่ออะไร นี่หิวจัง
聞くけど、あなた、
ถามหน่อยสิ
これらの問題について
ฉันเคยคิดเรื่องพวกนี้บ้างเธอเคยคิดเรื่องพวกนี้บ้างไหมอ๋อ
考えたことはある？
<laughs> สี่สองคืออะไร สี่สอง
何それ。
สี่สองอะไรอะน่ะ
ちゃんと私の話を聞いてた？
ที่เธอฟังที่ฉันพูดไหมเนี่ย เราอยากไขปริศนาเทพดาราต่างหากเล่าตอนนี้อยากให้เธอมาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วย
私たちはアイオーンの神秘を暴きたいの。だから、あなたもこのプロジェクトに参加して。
<laughs> แล้วตอบสี่สองทำไม
天才クラブのメンバーよにんで
เราอัจฉ เหล่าอัจฉริยะทั้งสี่คนของสมาคมได้เขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้ว
協力してプログラムを書き上げたの。
เห็นเครื่องยนต์ตรงนั้นที่อยู่ในออฟฟิศไหม
オフィスにある大きなマシンは見た？
เครื่องยนต์นั่นน่ะมีจักรวาลอยู่หนึ่งใบ
マシンの中には宇宙がある。それはまるで私たちの世界みたいだけど、
ซึ่งนั่นก็เหมือนกับโลกของเราที่อาศัยอยู่นั่นแหละแค่ไม่ได้ซับซ้อนและสามารถปรับแต่งเองได้
もっと簡素でカスタマイズしてある。
อืม
私はそれをメタバースと呼んでるの。
ฉันเรียกมันว่า Metaverse แล้วกัน โอเอ๊ะ ประเด็นนี้ขอไม่แตะได้ไหม <laughs> ไม่ไม่เข้าใจ
ダメ？
อ้าวเหรอ
協力者もそう言っていたし、
เห็นพวก partner ก็พูดกันแบบนี้จริงๆแล้วฉันก็ชอบอยู่นะ
私は結構気に入ってるんだけど、
แต่พอดีว่าฉันเป็นพวกชอบคล้อยตามน่ะ
他人の助言には素直に従うことにしてるから、
งั้นเรียกมันว่า
模擬宇宙と呼ぶね。
Simulate Universe ก็แล้วกัน โอเค อันนี้ชื่อดีกว่าเยอะเลย
早速体験しに行こう。
เธอก็ลองดู
私は模擬宇宙の中で
สักหน่อยสิ
あなたのガイドをする。
เดี๋ยวฉันจะคอยแนะนำให้เธออยู่ใน
何かを失うことはないって保証するよ。
Simulate Universe นะ รับประกันเลยว่าเธอจะไม่มีอะไรเสียหายแน่นอน
それどころか、報酬をたくさん用意したからね。
แถมฉันจะตกรางวัลให้เธออย่างงามเลย ได้ Simulate Universe อันนี้น่าจะเป็นโหมด หรือเปล่า โหมด Simulate Universe มา ได้ยืนอยู่ตรงนั้น เครื่องจักรอ่านคลื่นสมองของเธอและจับคู่ระบบการเชื่อมโยงโดยอัตโนมัติ มา หิวจัง เธอเห็นข้อความของฉันไหม ถ้าเห็นก็คลิกที่หน้าจอ ร่างกายของเธอยังอยู่ในออฟฟิศที่นี่คือ Simulate Universe ที่เกิดจากความทรงจำนะ นี่คือการทดสอบอัลฟาซึ่งฟังก์ชันจะมีแบบง่ายๆ ตอนนี้ลองดูเป็นเดินดูไปรอบๆสิ เธอเห็นไหม เธอสามารถ action ได้อย่างอิสระ ถ้าจะให้เธอสวมบทบาทเป็นอาคิวิลี่ แล้วลอง อ่าตีมอนดู ดูเชิงว่าเทพดาราจะ อ่า ประมาณนั้น <laughs> โอเค
いや。
เขาให้ลองใช้ดูนะผม ลองตีดู อ่า ฉันดึงเพื่อนๆสองคนมาแล้วนะเธอไม่ต้องต่อสู้ตามลำพังแล้ว
今さら後悔しても遅い。
ไม่เลวเลยใช่ไหม ก็ปกติ ก็ปกตินี่ เราก็ไม่ได้สู้ลำพังอยู่แล้ว นี่
うち。
ตาย สวย งดงามมากครับผม ท้องฟ้าอัมพันธ์ส่งเสียงกรีดร้อง คลืนคราง คุณเงยหน้าขึ้นแล้วพบว่าตัวเองเป็นยา อ่า เป็นยามเย็น แร่ทองแดง แร่อัมพันธ์ และแร่โอปอลจำนวนนับไม่ถ้วน ร่วงหล่นลงมาตรงหน้าคุณ นี่คือฝนแร่สุดตระการตา และท่ามกลางไอน้ำที่เกิดจากการหลอมละลายจนระเหย สิ่งมีชีวิตมาขนาดมหึมา ก็ค่อยๆยืดกระดูกสันหลังออกมาจากพื้นโลก ฝ่ามือกว้างใหญ่ของเขากุมค้อนยักษ์ไว้แน่น คุณเบิกตาโตและพบว่ามันคือเทพดาราแห่งการอนุรักษ์ อ่า ปีพอร์ต อ่าน อ่านนี้ ลูกเล่นใหม่ของเฮต้าเหรอ เสียงกระหึ่มดังก้อง ราวกับตัวเขากำลังเตือนคุณอยู่จริงด้วย หลังจากนั้นเขาก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาคุณ การคำนวณของเราสำเร็จแล้ว เอ่อ ชีพอต เทพดาราแห่งการอนุรักษ์ ปรากฏตัวแล้วจริงๆ จู่ๆเสียงของเฮอร์ต้าก็ดังขึ้นมา เธอหัวเราะอย่างมีเลสไน การ การฟื้นคืนชีพของเทพดาราแห่งการบุกเบิก อาคิวิลี่ ล่อเพื่อนเก่าออกมาได้แล้ว ช่วยเล่าความสัมพันธ์ระหว่างเทพดาราให้ฉันฟังเยอะๆหน่อยดิ อืม ที่เธอเห็นเทพดาราจำลอง ที่ลวนเมกับ อ่า <laughs> ผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ตั้งใจสร้างขึ้นมา เทพดาราตัวจริงเขาไม่มาสนใจพวกเราหรอก อ่า และเทพดาราที่จำลองมาก็ไร้ คุณธรรมพอๆกัน อ่า ฉันก็เลยตั้งค่าสถานะหุ่น จำลองของเธอเป็นอาคิวิลี่ เทพดาราแห่งการบุกเบิก เพื่อดึงดูดพวกเขา เฮอต้าส่งเสียงจี้จ๊ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ฉัน จะตัดสินใจถูกแล้วสินะ ต่อจากนี้เวลาเธอเจอเทพดาราจำลอง ก็อย่าลืมไปตีสนิทกับพวกเขาให้มากๆล่ะ เธอต้องรู้เรื่องซุบซิบมากกว่าฉันแง่ๆ <laughs> ประวัติศาสตร์ ลับ ข่าววงในความรักความแค้นของเทพดาราหรือการกำเนิดของจักรวาลอะไรก็ได้หมดแหละ เฮอต้าพูดอย่างไม่พอใจ เธอคิดเอาเองละกัน โอเค โอเคครับผม แต่ว่าการทดสอบครั้งนี้อาจจะช่วยเธอก่อน นี่ไง ฉันจะใช้สิทธิ์ อ่า ฉันใช้สิทธิ์มาเสริมพรให้เธอตรงๆเลยเห็นไหม แบบนี้เธอก็จะได้สบายขึ้นหน่อยไง ไม่ต้องถามหรอกว่าทำไม ขอแค่ขอบคุณฉันก็พอ ส่วนตอนนี้ก็รีบไปเลือกเลย อ่า ได้รับโล่หลังจากตัวละครทำลายจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมาย เมื่อจบ turn ตัวละครจะได้รับโล่ป้องกัน เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะได้รับโล่ โอเค ทำลายนี่ดีกว่า ทำลายจุดอ่อนแล้วได้โล่ ได้ประโยชน์จากพรอนุรักษ์ พัฒนาความสามารถในการเอาชีวิตรอด และหาโอกาสสร้างความสามารถในการต่อสู้ หลังจากนั้นไปพบราชาแห่งอัมพันธ์อีกครั้ง โอเค โอเคครับผม โอเคครับผม ได้เลย เราจะไปกันต่อ โอเค อันนั้นแพ้อะไรอ่ะ บัฟไปก่อนแล้วกัน
あと少し。
これで万全だ。
はっ、
นี่แน่ ฟาดไปเลย
逃がさない。
นี่แน่ <laughs> นี่แน่ โอเค ฮ่า ชีพอร์ตไม่มา ฉันก็พอเดาได้แหละ เลือกพรที่จะเปลี่ยนโล่ป้องกันให้เป็น damage เถอะ พวกเราต้องเร่งมือหน่อยแล้ว โอเค หลังจากโจมตีศัตรูเป้าหมาย ตัวละครจะโจมตีสร้าง damage Quake แก่เป้าหมายตามปริมาณโล่ปัจจุบันของฝ่ายเราทั้งหมด อ่า อันนี้ก็ได้ อันนี้ใช้นี้ก็ได้ <laughs> เขาอยากได้ damage ให้จบเร็วๆ ก็ ก็ ก็ตามเขา โอเค อ่า ทีนี้ ตัวนี้มันจะต้อง เบรก เออ หิวจัง เธอต้องเร่งแล้ว ตอนนี้จากนี้ไปต้องสู้กับ monster รอบต่อเนื่อง ปกติ simulate จะไม่ทำงานแบบนี้หรอก แต่ฉันหมดความอดทนแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย
今だ。
โอเค โอเค เก็บสะสมพลังอนุรักษ์ให้ดีล่ะ โอเคไหม ดูซิว่าคีย์พอร์ตจะปรากฏตัวอีกครั้งหรือเปล่า ได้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  โอเค ตายหนึ่ง
どけ。
ตัวนี้ก็ตาย
させい。はっ。
สวย มาเถอะ <laughs> เหมือนแกจะหมดความอดทนแล้วนะ <laughs> ไม่เจอ หลังจากต่อสู้ตัวจะ Quake ไปยังเป้าหมายตามปริมาณโล่ Quake จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นและสามารถกระจายไปยังฝ่ายศัตรูทั้งหมด อ่า โอเค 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 เอา เอา Quake แล้วกัน บ้าเอ้ย อะไรอ่ะ อ่า อันนี้ก็ได้ มาเถอะ เอาเถอะ เขาไม่น่ามาแล้ว อ่ะ อ่ะ โอเค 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 ได้สาม buff เลยเหรอ ขอโทษทีฉันล็อกการเข้าถึง action ไว้ชั่วคราว เออ ฉันอยากจะขอโทษเธอนะ ฉันยอมรับว่าตัวเองร้อนใจไปหน่อย จากนี้จะไม่รบกวนระบบอีกแล้ว เธอก็เที่ยวเล่นไปตามใจตัวเองเถอะ การปรากฏตัวของคีพอร์ตน่าจะ คีพอร์ต เอ่อ มันอ่านว่าอะไร คีพอร์ต ผมอ่านคีพาร์ต พอร์ต เออ น่าจะเป็นแค่ความบังเอิญ ช่างเถอะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษแล้วกัน ที่เรา ที่เราเรียกมาไม่ได้ โห เรา เราก็อยากให้ เราอยากเห็นเทพเหมือนกัน เทพดารา แต่เขาไม่มาไง
対処法。
นี่แน่ ปาตูด <laughs> โอเค
下手に動くな。
อืม
生死虚実、
ผมทำทำลายไปเลยแล้วกัน
一年の間なり、同点銀魚、超無一角。
อืม เบรก
うちの出番。
ผมแช่แข็งไปเลยแล้วกัน
たまには真面目に行こっか。
มันจะติดแช่แข็งหรือเปล่า
うちのとっておきをくらえ。
ติดแช่แข็งเถอะนะ แช่ไป ไม่ติดเลย ไม่เป็นไร เอาใส่โล่ไว้ที่ตัวนี้แล้วกัน
ふん。動かないでね。今祝福してあげるか
อืม โอเค นี่แล้วก็เบรก
ら。
ให้หมด นี่ตาย ไม่เป็นไร ได้อยู่
え？殴ったね。
ฮ่าฮ่า แทรกเทิร์น ผมไม่ให้ใช้
ルールは
<laughs> ไม่ให้มอนโจมตี
破るためにある。
แทรกเทิร์นเลย ตีธรรมดานี่แหละอืม
今さら後悔しても遅い。今だ。
โหลด อ่ะ
始めようか。
いや。
ตีไปก่อน โอ้ย ไม่เป็นไร มีโล่อยู่ ยังไม่เจ็บมาก
逃がさない。
อืม โดนโล่แตกใส่ เฮ้ย เฮ้ย มันชาร์จ มันชาร์จ มันชาร์จมันชาร์จ
争いに意味はない。
ชิบหายแล้ว แทง
うちに出くわすなんてついてない。
รับใส่ตัวเอง
うちがいるんだから負けないよ。
จะได้ไม่เจ็บ
即戦即決でいこう。
生死虚実、
แต่จริงๆใช้อันนี้ไปเลยแล้วก็ได้
一年の間なり、同点銀魚、超無一角。
สวย
始めようか。
น่าจะแตกนะ
やっ。
โอเค สวย ฝันดีนะเพื่อน การต่อสู้สิ้นสุดลง คนรอ คุณรออยู่ที่เดิมแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮต้า เฮต้า เงียบไปพักหนึ่ง ตามมาด้วยเสียงถอนหายใจ <sighs> ฉันยังหวังว่าเขาจะปรากฏตัวต่อ ช่างเถอะ ฉันจะปิด Simulate Universe ซะ อ่า สักแค่ครู่เดียวเธอก็จะไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวพวกเราค่อยคุยกันใหม่ในความเป็นจริงนะ แค่ครู่เดียวไม่ใช่เหรอ เขามาแล้ว เสียงพูดด้วยความเหลือเชื่อของเฮต้าดังขึ้นข้างหูของคุณ ไม่ ไม่ใช่เขา เป็น เป็นเทพดาราอีกตนหนึ่ง คือ เขาคือ จู่ๆเสียงของเธอก็ได้ไหล อ่า ก็ไกลออกไป คุณชักจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนคำพูดของเฮต้าถูกแช่แข็งเอาไว้ ทั่วทั้ง Simulate Universe เปลี่ยนไปจนเริ่มไม่ อ่า จนเริ่มจะไม่สมจริง คุณมองเงาคนเลือนลาง อ่า เขาประกอบขึ้นจากเศษส่วนของกระจก ใบหน้าถูกปริซึมหักเหซ้ำๆ จนกลายเป็นก้อนปริศนา และแล้วความทรงจำมากมายก็ปรากฏปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าคุณ คุณมองเห็นคาฟคา ร่างกายของเธอถูกดึงกระชากจนผิดรูป แล้วถูกขยี้รวมกับร่มในมือของเธอ ก่อนจะกลายเป็นหยดและหยดลงมาข้างๆเท้าคุณ หยดน้ำ คุณพบว่าตัวเองเป็นทารกอาอาริอาริวุธ <laughs> อาริวอน ที่กำลังแผดเสียงร้อง พร้อมทั้งโอบกอดฝาแฝดที่ยังไม่ตัดสายรุกเอาไว้ คุณจำได้ว่าบนตัวคุณมีรอยแผลสีทอง เลือดสีทองหลั่งไหลอยู่ในดวงดาวที่ดับสูญ คุณพบว่าสีผิวของคุณเป็นสีดำคล้ำ และสวมเสื้อยาวที่พัดโบกอยู่ในดินแดนรกร้าง คุณพบว่าคุณคือเงาเคลื่อนไหวที่ข้ามผ่านหุบเหวลึกและเอื้อมมือไปคว้าดวงดาว จากนั้นจู่ๆเสียงของเขาก็ดังขึ้นมา เสื้อคลุมยาวพลิ้วไสวห่อหุ้มผิวพรรณสีนิล เสียงหัวเราะร่าเริงยามสำรวจเส้นทางไหมหมุนวน ซ้อนอาช้อนขดพัวพันจนกลายเป็นถ้อยวาจาแห่งมหาสมุทร ทุกคำที่เปล่งออกมาจากปากของเขาล้วนเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน เหมือนกำลังพูดพึมพำ จากนั้นเขาก็หายไปโดยไม่รอคำตอบของคุณ เดี๋ยวก่อนสิ คุยเรื่องคาฟ้ากันก่อน สำเร็จแล้ว เฮต้าตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ นั่นคือฟูริ เขานึกว่าเธอคืออากิวิลี่ที่ตายไปแล้ว ถึงจะเป็นฝ่ายพูดคุยกับเธอก่อน ดีกว่าที่ฉันคิดไว้เลยแฮะ ฟูรี่เป็นประโยชน์ต่อการวิจัยของพวกเรามาก เพราะว่าเขามีความทรงจำของทุกคน และสิ่งที่เขารู้เป็นแค่รองของนอสเท่านั้น มาเถอะ หิวจัง ฉันต้องอัปเกรด Simulate Universe ต่อไปเธอจะได้อยู่ข้างๆในนะเอ่อข้างในนั้นนานอีกหน่อย เธอบอกว่าไม่แทรกแซงระบบ เธอบอกว่าจะไม่แทรกแซงแล้วไม่ใช่เหรอ สะดือของคุณเหมือนจะตะเอ่อเตะอ่าตะขอลากไป ตัวคุณพลิกกลับหมุน เมื่อลืมตาคุณก็ไปอยู่ออฟฟิศของเฮต้า และประสบอ่าและประสบการณ์อ่า สำเร็จแล้ว จะต้องรีบบอกข่าวนี้กับ
เชฟ
หิวจัง เธออย่ายืนนิ่งสิ เข้าไปเดินเล่นอีกสักหน่อย ดูสิว่าคุยสักประโยคสองประโยคหรืออย่างอื่นได้หรือเปล่า ก็ได้ ฉันจะไปก็ได้ ฉันอัปเกรด Simulate Universe แล้ว ตอนนี้มีหน่วยความจำมากขึ้น สามารถรองรับขั้นตอนที่ยาวนานขึ้นได้ ฉันเดาว่าครั้งก่อนคงจะน่าเบื่อมาก ก็เลยให้สตีเวนเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจเข้าไปด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเธอเลยนะ เล่นให้สนุกนะ <laughs> เยี่ยมไปเลย ฉันชอบเกมที่น่าสนใจ
เชฟ
บอกบอกมาแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ สิ่งที่สำคัญกว่าคือรางวัลจะเพิ่มขึ้นด้วย โอ้ น่าสนใจ เอาเป็นว่านี่คือเวอร์ชันอัปเกรดที่วางแผนไว้นานแล้ว ขั้นตอนที่ยาวนานขึ้น หน่วยความจำที่มากขึ้น รางวัลที่เยอะขึ้น รวมถึงเส้นทางความยากที่แปลกขึ้น ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมกลับมากัน แล้วกลับมาที่การทดสอบเบต้าของ Simulate Universe กันเถอะ ฉันจะช่วยเธอเอง เฮ้ย ได้แล้วเฮต้าพร้อมอีกตัวหนึ่ง โอเค